วันนี้เหมือนครอบครัวเราทไวไลท์ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าเออเราเรายินดีกับเพื่อนที่ที่แบบเขามายืนอยู่ตรงนี้อะ
ใช่
อ่ะดีมาลูก
ใช่ก็ทั้งสองคนก็น่ารักแล้วก็เหมาะสม character เหมาะสมกับรสชาติ
ใช่
รสชาติไหน
วันนี้วันนี้ร่วมยินดีแล้วแล้วเมื่อไหร่ล่ะซีรีส์เราอ่ะยังไงอ่ะ
ก็นั่นหนูนี่หนูคิดคิดรอแล้วนะว่าถ้าน้ำตาล
เออ
ว่า
ฟิล์มเนี่ยจะออกเป็นรสชาติอะไรดี
เออพร้อมไหม
อะไรนะคะ
พร้อมเลยไหม
ก็ค่อนข้าง
ถ้าสมมติเปรียบเราสองคนต้องเป็นรสชาติน้ำเป็นโออิชิรสชาติอะไร เออ
คิดมาแล้วค่ะ
ยังไง
ก็คือ
โออิชิ
เออ
น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์รสชาติ
อืม รสชาติ
มะม่วงน้ำปลาหวาน
โอ้โห
ไม่คือเราชอบกินมะม่วงอาจจะไม่ไปถึงน้ำปลาหวานแต่อาจจะเป็นรสมะม่วงเพราะว่าก็เหมือนตอบโจทย์กับเมืองร้อนประเทศไทยเราด้วย
อ่า เออ
เป็นไปได้
ให้ความสดชื่นถูกไหมล่ะ
ถูก เป็นไปได้
เออ ดีไหมคะกินไปกับพี่เขาไหม
ขอ
ถูกเราชอบกินมะม่วงเหมือน
กินเนี่ยกินด้วยกันใช
ปลาหวาน่อ่าลองดูเผื่อเราจะได้รสชาตินี้
กัน ใช
ในอ่นาคตเออ
ฝากโออิชิพิจารณาด้วย
ด้วย
อ่ะถามถึงเรื่องซีรีส์บ้างค่ะทั้งสองคนใกล้แล้วเนาะ
ใช่
ไล่แล้วค่ะน้ำตาลฟิล์มพร้อมที่จะพุ่งชนโลกเร็วๆนี้ค่ะดาว
ไกลมาก
เออ
พลูโต
ดาวพลูโต
ระยะทางค่อนข้างไกลแต่เดี๋ยวกำลังจะเข้ามาพุ่งชนโลกแล้วค่ะ
แสดงว่าเราก็นั่งนับถอยหลังสิว่าอีกไม่กี่
ใจเต้นเลยอ่ะพูดอย่างเงี้ยมันก็อีกไม่นานเกินรออย่างที่บอกว่าในปีนี้แน่นอน
อืมอืม แฟนๆในโลกโซเชียลก็แบบพยายามแบบอยากรู้ว่าตัวอย่างนู่นนี่นั่นอยากรู้เรื่องราวของ part ซีรีส์เราพอจะ spoil ได้ไหม
นิดนึงแบบหมายถึงว่า
นิดนึงนิดนึงเออ
ไม่ต้อง spoil มากแต่เล่าแบบว่ารสชาติความเป็นพลูโตของเรา
เออหลังจากที่เราได้ไปทะได้ไปทำงานมาแล้ว
ๆอืมคำว่าครบรสน่าจะ
อืม
ครอบคลุมทั้งหมดไม่ได้แค่เคมีแต่ว่าเป็นแบบพล็อตเรื่องอะไรเงี้ยน้องฟิล์มว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก
ขนลุกเลยอ่ะ
อืม
ใช่ค่ะก็รู้สึกว่า รสชาติเนี่ยก็จะมีความหอมเหมือน
ๆเออ
ข้าวโพดฮอกไกโด
เออมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเจอต้องมาแล้ว
แต่ก็ยังมี ไม่อย่างที่น้องฟิล์มบอกว่าจะมีความครบรสนะอย่างที่
เออเออ
ด้วยช่องเรื่องทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าเป็นเอ่อโรแมนติกดราม่าซึ่งก็เข้าทางเราสองคนอยู่แล้วเพราะว่าเราค่อนข้างถนัดดราม่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
โรแมนติกดราม่า
ขมก็ขมไปเลยหวานก็หวานไปเลย
อือฮึ ใช่
คือน้องตาลว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำหรับพี่นะจะเป็นอีกหนึ่ง masterpiece ชิ้นงานของน้ำตาล
อืมกดดันไหมอะพอมันเป็นคู่ครั้งแรกของเราด้วยเออ
เอ่อ
ไม่ได้ไม่ได้
ถามว่ากดดันไหมมันก็ก็กดดันก็ยอมรับว่ากดดันแต่ก็พยายามจะเปลี่ยนแรงพวกนั้นมาเป็นแรงกำลังใจมากกว่า
อืม
ใช่ก็ดีใจที่มีคนแบบคนรอดูอะไรคนติดตาม
เยี่ยมตาลคอย support ยังไงบ้างจ๊ะเออ
คอย support ยังไงจริงๆเขาก็ support ทุกอย่างแบบเป็นคอยคนคอยเช็คแบบ เขาเรียกว่าอะไร ความสมบูรณ์อะไร
เออนี่ขนาดเมื่อกี้ผม
ไม่ได้เลยไม่
นิดนึงไม่
เออไม่ได้เลยนะ
ได้เลย
ได้เป็นเป็นแบบ
ไม่ได้เลยเหรอ
โอ ซี ดี
เออ
นิดนึง
จริงเหรอแสดงว่าเราติดเราติดกับการที่คอยดูแล support คนอื่น
คือ คือเราก็จะรู้สึกว่าเราอ่ะจะไม่ชอบให้สมมติว่าผมไม่อยู่อย่างเงี้ย
อ่ะไม่ได้ละ
เรารู้สึกว่ามันไม่เป๊ะภาพน้องออกไปก็จะอยากให้น้องสวยเหมือนกันค่ะ
ไม่เป๊ะ ไม่เป๊ะ แสดงว่าเขามีระเบียบมากเนาะ
ค่อนข้างค่อนข้าง
นิดนึงเพราะว่าเราเราเคยที่จะแบบว่า
เออ
ผมหนึ่งเส้น
อืม
พ่วงกับ cut หรือ keep roll เพียงแค่ว่าผมหนึ่งเส้นอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบไม่ได้ต้องเป๊ะก่อน
ไม่ได้แล้วตรงเนี้ยหนึ่งเส้นเลยของจริง
ใช่เพราะว่า
เนี่ยหนึ่งเส้น
แค่แบบได้เส้นเดียวอ่ะ
เออ ไม่ได้
เราก็จะแบบพี่พี่พี่มามาทำอันนี้ให้หน่อยอะไรเงี้ยเพราะเราเคยโดนแบบ
เออ
cut เห็นเห็นได้หลุดออกมาอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะแบบเปนิดนึง
แสดงว่าติดติดไปใช้ชีวิตประจำวันเลย
ด้วย
อือฮึ ดุไหม
มาถึงอะไรนะคะ
ดุไหมคะ
ไม่นะไม่รู้
ไม่ดูกลัวน้องจะตาย
ไม่นะ ทำไมทำไมถึงทำไมถึงกลัวน้อง
กลัวแบบไม่ได้กลัวแบบนั้นแต่เรียกว่าเกรงใจดีกว่าแบบหลายๆคนจะชอบพูดว่าแบบเอ้ยน้ำตาลอ่ะกล้าแบบ attack กับทุกคนเลยในค่ายอะไรเงี้ยยิ่งเป็นเพื่อนผู้ชายยิ่งแบบไม่กลัวแต่ทำไมแบบถึงยอมให้น้องให้คนเดียวอะไรเงี้ย
เออ ทำไมอ่ะ
คือ เกรงใจรู้สึกว่าแบบน้องฟิล์มเนี่ยนึกออกปะน้องฟิล์มก็คือแบบน้องฟิล์มที่แบบหน้าทนุถนอมเรารู้ว่าถ้าสมมติว่าเรา
เออ ทะนุถนอม
attack เข้าแบบนั้นไปอ่ะเราจะเข้าไม่ถึงความเป็นน้องฟิล์มแน่นอนเลยก็เลยรู้สึกว่า
เอาง่ายๆคือยอมปรับตัวเอง
ยอมปรับใช่คือเราปรับกันทั้งคู่น้องฟิล์มก็ยอมรับในในความที่แบบมันก็จะมีบางงานที่น้ำตาลแบบเอ้ยฟิล์มอย่างเงี้ยน้องฟิล์มก็แบบเออตลก
เออ แสดงว่าคนละ mood อยู่กับแก๊งเพื่อนก็คือจะแบบสู้เลยแต่ว่าพออยู่กับน้องก็คือจะ
จริงๆเดี๋ยวนี้เราชอบแกล้งน้องแล้วน้องก็น้องน้องก็น่าจะชอบน้ำตาลในเวอร์ชันนี้ค่ะ
นวล อ่ะสุดท้ายค่ะ
ฝากใช่ไหมคะ
ได้เลยฟัง
ได้ ฝากด้วยนะคะพลูโตนิทานดวงดาวความรักค่ะได้ดูเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
อินเสิร์ตค่ะ